สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด Driver อย่างง่ายนะครับ เกี่ยวกับโน้ตบุ๊กของ Lenovo นะครับวันนี้ที่มาทำให้ดูวันนี้จะเป็นรุ่นของ Lenovo เนาะ พอดีมีเครื่องลูกค้าเข้ามาพอดีนะครับก็จะได้ทำให้ดูว่ามันง่ายแค่ไหนนะครับสำหรับใครที่ลง Windows 10 นะครับผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการลง Windows 10 ไปแล้วนะครับ นะทีนี้การลง Windows เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกิด มันอัปเดต driver ให้ถ้ามันครบ มันก็ดีไปแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ครบก็ให้มาดูตรงนี้นะครับคลิกขวาที่ My Computer นะครับเลือกคำสั่ง Manage นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ Computer Management นะครับเลือกทางซ้ายมือนะครับเลือกคำว่า Device Manager ตรงนี้นะครับสังเกตนะครับหน้าจอด้านขวามือนะครับมันจะเป็นรูปเครื่องหมายตกใจสีเหลืองๆ แบบนี้ นะครับถ้าขึ้นแบบนี้นะครับหมายถึงว่า เครื่องนะครับของเรายังได้ลงพวก driver เนี่ยมันยังไม่ครบ นะครับ วิธีทำยังไงนะครับก็เข้า Google เข้าไปโหลดตามหน้าเว็บไซต์นะครับซึ่งถ้าเป็นคอมสมัยแต่ก่อนเขาจะแถมแผ่น CD มาให้ เป็นแผ่น CD เกี่ยวกับ driver นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในปัจจุบันนี้แผ่น CD นั้นหายไปแล้ว ส่วนมากไม่ค่อยแถมมาแล้วหรือว่าทำแผ่น CD หายเนี่ย เราจะโหลดจากเว็บไซต์เราจะทำยังไง มาดูกันนะครับโอเค อันดับแรกเลยนะครับแล้วก็เปิด Google ขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับที่ผมจะค้นหาเนี่ยโน้ตบุ๊กที่ผมใช้อยู่จะเป็นรุ่น Lenovo IdeaPad 520 นะครับ ผมก็เข้า Google นะผมก็พิมพ์คำว่า Lenovo ตามนี้เลยนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า Lenovo IdeaPad 520 นะครับเว้นวรรค driver สังเกตนะครับเว้นวรรค driver นะครับตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราไม่ต้องระบุว่าจะเอา Windows อะไรนะครับทีนี้ การเลือกนะครับการเลือกเนี่ยก็ให้เลื่อนลงมานะครับสังเกตดูนะครับถ้าเป็นเว็บไซต์มาตรฐานของผู้ผลิตทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Lenovo นะครับก็จะเขียนเป็น lenovo.com นะครับถ้าเป็นพวก Acer ก็จะเป็น acer.com เป็น ASUS ก็จะเป็น asus.com นะครับก็จะประมาณว่าชื่อผู้ผลิต ตามด้วยdot นะครับ dot จะเป็น .com นะ dot อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหลีกเลี่ยงนะครับถ้าเกิดหลีกเลี่ยงได้ก็ให้หลีกเลี่ยงพวกที่ว่ามันไม่ใช่ driver แบบตรงๆเนาะ เป็นพวก driver แบบที่เทียบเท่านะครับ ทางที่ดีก็ไปหา driver ของ ผู้ผลิตจะโอเคกว่านะครับอย่างอันเนี้ยผมจะเข้าไปตรงคำว่า pcsupport.lenovo.com นะครับ ผมก็คลิกเข้าไป ผมก็คลิกเข้าไปตามนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าที่ผมคลิกเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นรุ่นLenovo 520-15 IKB นะครับ ซึ่งบังเอิญนะครับ เครื่องนี้สติกเกอร์ก็ไม่มี มีแต่สติกเกอร์รุ่นเดียวคือ IdeaPad Lenovo นะครับ 520 แค่นั้น Serial Number ก็ไม่มีให้ผมมา คือสติกเกอร์หายไปแล้ว สเปครุ่นก็หายไปแล้ว บอกมาแค่นี้นะครับ ผมจะทำยังไงนะครับ ผมก็มาตรงนี้นะครับคำว่า Driver and Software กดเข้ามาตรงนี้นะครับ ผมจะทำการให้เครื่องเนี่ย มัน detect หา Driver เองอัตโนมัตินะครับ วิธีการทำก็คือยังไง ก็เข้ามาตรงคำว่า Automatic Driver ตรงนี้ ถ้าเกิดใครต้องการที่จะดาวน์โหลดบางตัว หรือว่าจะดาวน์โหลดเองก็เข้ามาตรงคำว่า Manual Update ตรงนี้นะครับ เรากดเข้าไปเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกได้เลย จะเอา Audio จะเอา BIOS จะเอา Bluetooth ได้หมดนะครับ แต่นะครับ แต่สังเกตไหมว่าบางตัวจะมีแค่ Audio เนี่ยมี 1 ไฟล์ เราดาวน์โหลดแค่ 1 ตัว แล้วก็ติดตั้งได้ แต่ถ้าเกิดเป็นMotherboard Device เนี่ย Chipset Onboard Video PCI Switch อย่างเงี้ย คือมันมี 4 ตัว เราจะรู้ได้ไงว่าจะโหลดตัวไหน ถ้าเกิดเราไม่มีความรู้เรื่องแบบนี้นะครับ ดาวน์โหลดผิด หรือว่าติดตั้งเข้าไปผิดตัว เกิดจอฟ้า blue screen ขึ้นมา ความซวยมาเยือนนะครับ ได้ลง Windows ใหม่เสียเวลาอีกนะครับ ทางที่ดีถ้าเกิดเราไม่เป็นเลยนะครับ ให้กดมากดตรงนี้ Automatic Driver Update ตัวนี้นะครับ เรากด Start Scan นะครับสำหรับที่ใครยังไม่เคยติดตั้งซอฟต์แวร์ เขาจะให้ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ก่อน 1 ครั้งนะครับ ทีนี้ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ผมก็กด Start Scan ได้เลย เขาก็จะทำการ loading นะครับ เช็คในเครื่องนะครับว่าเครื่องของเรานั้นตัวนี้มันจะดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ลงมาให้ในเครื่องนะครับ ให้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะ ขั้นตอนนี้นะครับ แต่ว่าผมติดตั้งไปแล้วนะ กด Start Scan ปุ๊บเนี่ย เครื่องนะครับ ตอนนี้มันก็จะทำการ Start Scan เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ การสแกนนะครับ จะช้าจะไวขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพเครื่อง รวมถึงการดาวน์โหลดเนี่ยจะช้าจะไวขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของท่านด้วยนะครับ อย่างของผมตัวนี้ของผมเป็นน่าจะเป็นสเปคแรมน่าจะ8จิกนะครับ แต่ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เป็นSSD นะครับ การสแกนการทำงานก็อาจจะไวสักนิดนึงนะครับ นอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดว่าในเครื่องของเรานะครับ มันหายไป serial number หายไปนะครับ ซอฟต์แวร์ตัวนี้ยังสามารถระบุ serial ได้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้คือ serial ของตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ สามารถ Copy ไว้ได้ แล้วก็รุ่นที่เขาบอกตรงนี้มาก็เป็นรุ่นที่ซอฟต์แวร์ในเครื่องเนี่ยเขา detect ให้เจอเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะเจอ update driver มี 6 ตัว สังเกตไหมครับ ก็จะมี Touchpad Driver นะครับ Chipset มี Bluetooth มี LAN นะครับ มีอะไรต่างๆนะครับ ส่วน BIOS ถ้าไม่เอาก็ติ๊กออกนะครับ BIOS ผมจะไม่เอานะ ผมจะไม่ทำการอัปเดต ข้อควรระวังในการอัปเดต BIOS ถ้าเกิดอัปเดตไปแล้วเครื่องมันทำงานผิดพลาด หรือว่าเครื่องดับนะครับ ระหว่างการอัปเดตนะครับ ความซวยมาเยือนทันทีนะครับ เครื่องคุณจะเปิดไม่ติดนะครับ ให้ระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะครับนะก็กดอัปเดต driver ไปเลย เอาแค่ 5 ตัวพอนะครับ กดอัปเดตไป ทีนี้นะครับ เครื่องมันก็จะทำการดาวน์โหลดและติดตั้งให้นะครับ Lenovo นะครับ มันก็จะบอกให้เป็นเนี่ยเห็นไหมกด install ไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถึงขั้นตอนนี้นะครับ เขาก็จะทำการอัปเดต driver ให้นะครับ เขาก็จะบอกสถานะว่าทำได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ จะช้าจะไวก็ขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะครับก็ถึงขั้นตอนนี้ก็รอเขาไปอย่างเดียวนะครับ รออย่างเดียวนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงขั้นตอนของหน้า Lenovo ตรงนี้ ถึงหน้าต่างตรงนี้นะครับ Driver นะครับของ Lenovo นะครับ มันทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้ว อัปเดต complete เรียบร้อยแล้วนะครับ มันขึ้นเครื่องหมายถูกสีเขียวๆทีนี้มาดูตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้นะครับ เครื่องหมายตกใจนะครับ เครื่องหมายตกใจมันหายไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในตัวเครื่องนะครับ มันถูกติดตั้ง driver ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดนะครับ driver ของ NVIDIA นะครับการ์ดจอ 2 ค่ายนะครับ ค่ายเขียวค่ายแดงนะครับ ก็ใช้การ์ดจอของ NVIDIA นะครับ ก็เข้ามาลิงก์นี้ได้เลยนะครับ nvidia.com/download นะครับ ผมก็ทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ตรงใต้ description ด้านล่างนะครับ สามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ หรือว่ากด refresh หน้านี้นะครับ เขาก็จะทำการสแกนให้เรานะครับ การที่จะสแกนนะครับ ถ้าเกิดเขาสแกนไม่ได้ให้ไปดาวน์โหลดติดตั้งJava ที่เขาขึ้นมาให้ด้วยนะครับ ของ NVIDIA ต้องใช้ Java ในการสนับสนุนการ Detect Driver นะครับ ส่วนของค่ายแดงหรือว่าค่าย ATI นะครับ ก็เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามากดดาวน์โหลด now ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนลิงก์ผมก็จะแนบไว้ให้เหมือนกันเช่นเคยนะครับ เป็น 2 ลิงก์นะครับของ NVIDIA แล้วก็ของ ATI นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการอัปเดต driver แบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งยากให้เสียเวลาในการค้นหา driver ต่างๆนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะลากันไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ